Bhavanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo saccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu
ca vā mahābrahmā devā saddaparittabbā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā bhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakā vihā devā saddamanussāvesuṃ. ประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว Anantā rājasemānākhette samantā satayojanasatasahassā dāna paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā ตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน Itipi so bhagavā sīlapāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramatthapāramī.
Nandasīvalī therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavesu saṇṭhitā. Ratane mettasuttakaṃ Aṅgulimālakaṃ Khandhamoraparittañca Āṭānāṭiyasuttakaṃ Sesā
นอนหนอ นอนหนอเหมือนกัน มีนะครับ มีนะครับ ในสติปัฏฐานสี่มีนะครับ ในพระคัมภีร์ของพระพุทธเจ้าของเรา ในการกรรมฐาน ทำกรรมฐานเรา ถ้าเราเดินถูกทางง่ายมากครับ ง่ายแล้วก็มีความสุขดีด้วยครับ ปฏิบัติธรรมไป ไม่มีการเบื่อ ไม่มีการ โอ้ย นานแล้วเวลาจะไม่มีครับ มันมีแต่เวลากระโดดเรา เราฝึกบทที่หนึ่ง ระยะที่หนึ่ง อิริยาบถยืนเดินระยะที่หนึ่ง พรุ่งนี้ระยะที่สอง มะรืนระยะที่สาม ระยะที่สาม เอาแค่สามระยะพอ ไม่ต้องเอาสี่ ห้า หก มันนับยาก อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ กำหนดไปที่เท้าขวา ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ย่างหนอ เดินหนอ กำหนดไปที่เท้าขวา ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ย่างหนอ อยากกราบหนอ อยากกราบหนอ กราบหนอ กราบ น้อม กายยังหนอ สายยังหนอ ขวา สายยังหนอ ขวายังหนอ
บ่แม่นกับองค์นี้
เพิ่นนอนอยู่
เพิ่นนอนอยู่ปูน หลวงตาเรานอนอยู่นี่เราอยู่นอนอยู่นี่อยู่
เราสั่นคักอีหลีเด้
สั่นอยู่แล้วแต่มันลงบ่ได้นะ
แต่สั่นเศร้า
เรามีผ้าห่ม อ่ะนำพา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ไป อธิษฐานจิตด้วยเด้อ อธิษฐานจิตด้วย เวลาเราใส่บาตรให้อธิษฐานทุกครั้ง เพื่อความที่เรียกว่าเราจะเป็นสะพานบุญให้กับเรา สาธุเด้อ บุญผู้ข้าได้มาเฮ็ดทานนำเพิ่น ขอให้ผู้ข้าได้พบพ้อแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เลิศ สิ่งที่ประเสริฐ ที่จะเข้ามาในชีวิตของผู้ข้า ผู้ข้าคิดสิ่งประการใด ก็ให้ผู้ข้าได้รับสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ จงพลันสำเร็จจงดีไป ตีฆ้องไปเรื่อยๆ ตีฆ้อง ตีเป็นบ่น้อเนาะ นั่นแหละ นี่เป็นคันธสัญญาณ เป็นคันธสัญญาณให้เทพเทวดาได้รับรู้ถึงการทำบุญของเรา ตีฆ้องกลองระฆังเป็นสัญญาณ ท่านจะได้มาร่วมอนุโมทนาสาธุการกับเรา ท่านจะได้มาร่วมอนุโมทนาสาธุการกับเรา เราก็จะได้บุญกุศลสมดังปรารถนา พระสงฆ์เราเข้าสองทางเลยเด้อ เข้าสองทางเลย เข้าสองทางเลย เข้าสองทาง Bhavantu imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วตั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิปัจเจกพุทธาจาระ
เจ้า
ปริ
ขอมอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันทันโตหังจริสา มิธัมมัสเสวะสุธัมมตัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันทมาเนนะยังบุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวง อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังกะกตังมยายัง กรรมหน้าที่เพียรอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแวในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหาตุอาชยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอาถรรพ์ กาลันตะเรสังวริตุงวธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป
งานปฏิบัติธรรมของคณะสงฆ์อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ในโครงการ บรรพชาอุปสมบทหมู่ มีพระสงฆ์เข้าร่วมในโครงการนี้จำนวน 34 รูป ของทุกๆตำบล ตำบลละ 3 ท่านในอำเภอสตึก บรรพชาอุปสมบท ปฏิบัติธรรม ในโครงการ ระยะเวลา 21 วัน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 บุญกุศลยิ่งสร้างเราก็ยิ่งสุข ปฏิบัติธรรมวันนี้เข้าวันที่ 4 ของงานแล้ว ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่วันที่ 14 15 16 17 วันนี้วันที่ 17 วัดสุพัฒนารามบ้านหนองเกาะ เป็นเจ้าภาพในงานปฏิบัติธรรม โดยพระอาจารย์ เจ้าอธิการพงษ์พันธ์ประภัสโร เจ้าอาวาสวัดสุพัฒนารามบ้านหนองเกาะ เจ้าคณะตำบลนิคมเขต 1อำเภอสตึกนะครับ ผมพระอาจารย์สมบัติฐานิโย รับหน้าที่เป็นพระวิปัสสนาจารย์ ของคณะสงฆ์อำเภอสตึก โดยท่านพระอาจารย์ พงษ์พันธ์ท่านได้นิมนต์ผมมาเป็นพระวิปัสสนาจารย์ ในโครงการนี้นะครับ ซึ่งผมก็ติดงานอยู่ที่ วัดอัมพวัน บ้านหนองม่วงตำบลนิคมอำเภอสตึกเช่นกันครับคืองานปริวัติกรรม แต่ผมก็ปีกมาครับปีกมาตั้งแต่วันที่ 14 ครับมาช่วยงานท่าน เพราะว่าเป็นงานของคณะสงฆ์นะครับอำเภอสตึก งานของคณะสงฆ์ทั้งอำเภอสตึกเลยทั้งเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล ทุกๆตำบลมารวมกันครับ เพื่อจัดงานใหญ่ ประจำปี เพราะว่างานประจำปีนี้มันเหมือนกับงานประจำชาตินะครับเพราะว่าบวชทั้งประเทศแล้วครับ แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัด ก็จะมีโครงการนี้ครับบวชเพื่อเป็น ญาติโยม มาถวายน้ำปานะ มีกาแฟโอวัลติน น้ำดื่ม และสิ่งของอีกหลายอย่างครับผม แล้วก็มีศรัทธาญาติโยมมาร่วมกันทำบุญมากมายครับ ในแต่ละวันในแต่ละวัน ทั้งเป็นเจ้าภาพน้ำปานะ เจ้าภาพก็ต้มยาคู เจ้าภาพภัตตาหารครับ มามีญาติโยมมาร่วมกันสวดมนต์ในช่วงเย็น แล้วก็มีน้องแมว3ตัว <laughs> มานอนเป็นเพื่อน แล้วก็มีลูกสามเณรครับผลัดเปลี่ยนกันมา จากที่เขาอยู่เรียนนะครับ วัดในเมือง แต่ที่นี่เป็นวัด ห่างออกมาจากเมืองประมาณกิโลหนึ่งครับ นี่ครับ นี่คือบุญกุศลนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ พระอาจารย์ที่ไว้วางใจผม ให้มาเป็นพระวิปัสสนาจารย์นำพาปฏิบัติ นำพาสวดมนต์ นำพาเดินจงกรม อิริยาบถ3นะครับ ยืนเดินนั่ง สมาทานนั่งสมาธิ ให้กรรมฐานแก่ภิกษุผู้บวชในโครงการครับ เพราะว่าผมก็เคยร่วมงานกับท่านครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็คืองานปฏิบัติธรรมนะครับ ที่วัดสุพัฒนารามที่นี่แหละครับ บ้านหนองเกาะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีนักเรียนมาร่วมด้วยนะครับ ครูนักเรียน ชั้นป.4 ถึงป.6 ครับ มาร่วมปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยกันประมาณ 5 วันครับ นี่นะครับ ถือว่ามีบุญต่อกันนะครับ ได้มาร่วมงานปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ และผมก็จะได้เดินทางกลับไปที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ เพื่อไปเข้าพรรษาครับ แล้วก็นำพาอุบาสิกาที่วัดธงชัยสว่างอรุณ เข้าพรรษาสมาทานเข้าพรรษาครับ ผมอธิษฐานเข้าพรรษาเสร็จผมก็จะสัตหะ กลับมาช่วยงานท่านอีกทีหนึ่งเพราะว่าเป็นห่วงงานทางนี้ครับ เพราะว่า มีพระสงฆ์มากมายครับที่มาร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็บุญกุศลครับส่งต่อถึงศรัทธาญาติโยม ที่ให้ข้าวให้น้ำกับพวกเราครับ นักปฏิบัติธรรม ผมขออนุญาตใช้ดนตรีนิพพานนี้นะครับ มาเปิด ในวิดีโอครับ ขออนุญาตใช้นะครับ เพราะเป็นดนตรีธรรมะครับ ให้อารมณ์กรรมฐานดีครับผมต้องขออนุญาตด้วยนะครับ สาธุ